สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งความงามของบราห์มันเลือดร้อย หรือบราห์มันเลือดแท้เหรอบราห์มันพันธุ์แท้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
บราห์มันพันธุ์แท้
พันธุ์แท้
บางโตก็สิเป็น งัวนำเข้าจากอเมริกา
ครับ
นะครับบางโตก็สิเป็นงัวที่ breed ในเมืองไทยนะครับแต่ว่าทุกโตก็คือใช้คำว่าบราห์มันเลือดร้อยได้พันธุ์แท้ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้อยู่กับพ่อพรครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับมื้อนี้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมารบกวนมาเบิ่งงัวงามเห็นแล้วอดใจบ่ไหวเด้พ่อ
ครับครับครับ
<laughs> งัวงามของพ่อพร
ครับครับขอบคุณหลายๆที่มา
มาเยี่ยมมายาม
คอมเมนต์มาชมนำครับ
ครับผม
มาเยี่ยมมายามครับ
ขออนุญาตพาพี่น้องมาเยี่ยมมายามพ่อพรครับหลังจาก
ครับครับ ครับ
เมื่อ ต้นปีที่แล้วเนาะเกือบปีนึงแล้วบ่าวจูน
แม่นครับ ครับ
เคยพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวเลือดร้อยของพ่ออยู่นะครับ
ครับ
ตอนนั้นมีจักโตเหรอสองแม่บ่เหรอ
ครับสองแม่ตอนครับ
สองแม่อ้นอัวกันแห้งเด้พี่น้องเพิ่นได้ออก <laughs> โอ้
<laughs>
ยไงแบบ ไงเลย
เพิ่นได้ออก
เพิ่นออกจากคอก
อากาศออกไอ้
โอ้ยประเภทไงนี่หายห่วงน่ะเพิ่นอยากเข้ากล้องเพิ่นมาแล้ว
คอก ครับ
เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องเอ้ยว่ามันปล่อยเด็กน้อยเล่น
<laughs>
<laughs> ตะกี้ก็คือฟาร์มพออยู่ข้างบนเนาะครับเนาะ
ครับครับย้ายมาข้างล่างครับ
ตอนนั้นบ่าวจูนมาเพิ่งถมแล้วก็ก่อสร้าง
ครับ เพิ่งถมดินบ่ทันได้อยู่
ดินท่านอยู่เพิ่งมาก่อสร้าง
ครับ ครับ
นะครับ เอาถามเรื่องโรงเรือนก่อนแหละกันพ่อโรงเรือนนี่จ้องห้องพ่อ
ทั้งหมดมันอยู่หกห้องครับ
6ห้องห้องหนึงนี่ถ้าบ่าวจูนเบิ่งบ่ผิดน่ะสิกว้าง4เมตรแม่นบ่
ครับกว้าง4ยาว 6
กว้าง 4ยาว5นะครับมีร่างแบ
ยาว ยาว 5ครับ แม่นล่าง
บยาวเลยเด้พี่น้องข้างหน้าฟังพุ่นแล้วก็เปิดฟังพี่เนาะพ่อเนาะเปิดสนามให้เพิ่นเล่นเบิ่งที่ล่ะพี่น้อง
ครับผม เออ ให้เพิ่นได้ตากอากาศตากแดด
<laughs> ออกกำลังกายนะครับ
ออกกำลังกายง่วงจะบ่ได้เครียดได้หยังนะครับ
ครับตอนนี้งัวเลือดร้อยของพ่อที่บ่าวจูนเห็นมีแม่พันธุ์อยู่สองแม่ใหญ่เนาะ
ครับผม
สองแม่ใหญ่ก็คือแม่นี่ถ้าพี่น้องจำได้นะครับสิเพิ่นสิซื้อมะขาม ตอนที่บ่าวจูนมาเพิ่นยังท้องอยู่
ครับ
ตอนนี้ลูกเพิ่นออกมาแลนกับหมู่แล้วพี่น้องใส่ล่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งก่อน
เออ
นี่แลนมันกดหมู่มานี่พี่น้องนี่ลูกแม่มะขามนี่โอ้ยนี่ครับลูกแม่มะขาม เพิ่นเป็นลูกทบดเนาะ
ครับผมธบด
เป็นลูกทบด
ครับ ลูกทบดไอ้ได้ 3 เดือนนี่แหละครับ
3 ครับลูกทบดประมาณ3เดือน
3 เดือนครับ
ประมาณ3เดือนพี่น้องอุ้ยแข้งขาสีแบบ บ่มีหม่องด่างเลย แดงจนกำนะครับตอนนี้พี่น้องอาจจะคิดว่าบ่าวจูนทายกลางคืนหมอกหลายบ่แม่น <laughs> งัวหาวนะครับ
งัวหาว งัวตื่นงั
โอ้ยสุดยอดนะครับ
ว คลายเครียด
ครับเป็นแม่มะขามแม่มะขามบ่าวจูนจำบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นของค่ายใดนะครับแต่ว่าแม่นั่นนะครับนี่แม่ที่อยู่กลางๆจอนี่แม่นี่ก็คือท้อง
ครับ
เป็นงัวสาวแม่น้องพลอยบ่
ครับผม บ่แม่นครับน้องพลอยอยู่ในครับ
อ๋อน้องพลอยท้องแล้ว
น้องพลอยนี่ แม่นท้องแล้วเลย
แม่นี
ได้เดือ่น
ซื้อหยังเฮ้ยนี่
แม่ ไอ้นั่นซันนี่แม่ซันนี่
อ๋อแม่สั้นนี่
ครับผม
แม่สั้นนี่นี่ก็คือ
ได้ 6 เดือนแล้วท้องในท้อง
ท้อง6เดือนแล้วเพิ่นก็โดดดีแต่ท้อง6เดือน
ครับ ก็ว่าผมก็บ่อยากปล่อยออกมาเพราะว่า เห็นหมู่แล่นก็สิแล่นนำหมู่นะ
แล่นแล้ววังหันบ่
<laughs>
<laughs> แม่สั้นนี่นะครับเนาะ
ครับ
ของค่าย SG
ครับ
Cattle นะครับเอาเมื่อกี้ถามลงโรงเรือนพ่อใส่งบประมาณหลายเท่าใดในโรงเรือนเนี่ย
แล้วได้ตกเข้ามาประมาณแสน 150,000ครับแล้วได้แม่นครับประมาณ
ประมาณ 150,000 เบ็ดเสร็จแล้วรวมตะข่ายแล้วบ่
ครับผม ยังครับ
ตะข่ายข้างนอกให้รวมนะครับเนาะเฉพาะตัวโรงเรือน150,000เป็นโรงเรือนมาตรฐานเนาะพ่อเนาะเป็นโรงเรือนมาตรฐานมีมุ้งพร้อมเด้พี่น้องนะครับแล้วก็มี
ครับ
พอเป็นคนดูแลตอนนี้โรงเรือนประมาณ150,000แต่ว่างัวนี่
ครับ
บ่าวจูนบ่บอกราคาหรอก <laughs> นำมาใหม่ล่าสุดคือแม่ขาวแม่โบดนี่
ครับผม
แม่โบดนี่ถือว่างามพี่น้องแข้งขาถือว่าโอ้สุดยอดเลย งัวอยู่นี่เปิดราคาบ่พ่อเอาถามเลยบาดนี้
ก็เดี๋ยวนี้บ่ทันได้เปิดครับ
เพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดฝูงก่อน
ยังบ่ทันเปิดครับ ครับ เฮ็ดฝูงซะก่อน
สิเฮ็ดฝูงให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับจังสิเปิด
ครับ ครับ
เพิ่นมีเช็คเกอร์ด้วยเด้เช็คเกอร์คืองัว
<chuckles>
บราห์มันลูกผสมเป็นตัวผู้ตัวเดียวของฝูง
ครับ ครับ
เอามาเช็คหมู่ว่าซั่นว่าสาวใดขึ้นแล้วเพิ่น <laughs> สุดยอดวิถีธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
มาที่นี่พ่อ
เราบ่ต้องไปว่าเออ ขึ้นแท้หรือบ่แท้น้อเราก็เบิ่งกาลเวลามันก็บ่ถูกกันเลยเอาแท็กซื้อแท็กเกอร์มาใส่เลย มันจั่งสิได้ชัวร์
เช็คเกอร์มาใส่เลย
แม่นครับสิชัวร์เลย
อันเพิ่นซื้อว่าเช็คเกอร์ที่อยากบ่าวจูนมาเอียงเช็คเกอร์เช็คเกอร์งัวผู้พี่น้องเอามาตรวจสอบการติดสัตว์นะครับของงัวเลือดร้อยของเพิ่นนะครับ
แม่นครับเป็นสัตว์ครับ
งัวแม่มะขามได้ลูกแล้วตัวแรกบ่เฮ้ยลูกเพิ่น
มะขามแม่ตัวแรกครับลูกแรก
ลูกแรกคือตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เพิ่นซื้อว่าในลูกแรกเนี่ย
ไอ้มะลิครับ
น้องมะลินะครับน้องนี่ย่างมาพี่น้องโอ้ยบางที
ครับ ชื่อมะลิ มะลิมานี่เร็วลูกมานี่
ความฝันของบ่าวจูนเอิ้นก็มาพี่น้องเบิ่งติล่ะ
มะลิมานี่เร็วมา มาเร็วมา
<laughs> โอ้จักซื้อเจ้าของพร้อม
มา
นี่คือแม่มะลินะครับบ้านที่นี่พ่อบ้าถามเป็นความรู้เนี่ย
ครับผม
พ่อเลี้ยงงัวเลือดร้อยนี่ตอนนี้จักโตนี่1 2 3 4 5 6 7 8โต
8ตัวครับ ครับ
เนาะ6 7 8 8ก็ตัวน้อยนี่8ก็เชคเกอร์โอ้ย9กับเชคเกอร์
แม่นครับ ทั้งหมด8ตัวเรียบร้อย
เป็นบราห์มันเลือดร้อยนะครับเป็นบราห์มันพันธุ์แท้นี่8โตนะครับ
แม่นครับ ครับผม
อันนี้เป็นของ ค่ายใดนี่พี่
ขายที่อาที่ฟาร์มครับ
นี่ของ
อ๋อนี่บ่ของอันของที่02ของไอ้
พี่ พี่วงเล็บบ่าวจูนบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นของไผ
ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาครับ
เพิ่งนำเข้ามานะครับเนาะเป็นงัว
ข้อมูลบ่ทันได้
ข้อมูลบ่ทันมีเพิ่งนำเข้ามา
ท่าน ได้นิ่ง ครับผม
บาดนี้ถามเรื่องอาหารการกินของงัวเนี่ยพ่อ
ก็การกินก็ เน้นเฟืองครับ
เน้นเฟือง
แม่นครับเพราะว่าหญ้าหน้านี้ก็รู้อยู่แล้วก็
ครับ
เฮากินเพราะว่าหนึ่งเพราะเป็นว่ารู้ว่าเป็นหญ้าสดนะครับ
ครับ
ประมาณจัก เอาตัวละ2 กิโลซะ
ต่อมื้อบ่
แม่นครับตัว
ต่อ 1วัน
ต่อตัว
ปุ้ยไงพี่น้อง
2 กิโลแล้วแต่เฮา2 โล3 โลนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งขอให้มีหญ้าสด
ครับ มาเสริม
เสริมหน่อยหนึ่งเท่านั้นล่ะ
โตหลักคือฟาง
ฟาง
แห้ง
แม่นครับ
ตอนนี้พอเตรียมฟางไว้สำหรับฤดูนี้ปีนี้จักก่อนพอ
ผมอัดไว้เดี๋ยวนี้1,500ก้อนครับ
1,500 ก้อน
ครับ
นั่นหมายความว่ามีงัวละ108โตแล้วก็มีงัวบราห์มันไอ้มีงัวลูกผสม
ครับ ไปเงือบเลือดผสม
แล้วก็มีงัวแม่พันธุ์ที่เป็นบราห์มันลูกผสมพร้อม
ครับผม ครับ ครับครับครับ
รวมแล้วประมาณ
งวดนี้
20ถึงบ่20
บ่ถึงกับ19ตัว
19โต <laughs> งัวเกือบ20โตครับพี่น้อง
<laughs> ครับ
1,500 ก้อนนี่คือฟางที่พอ
คือหนึ่งเฮาต้องให้
เตรียมไว้
ตัวใด เป็นแม่ลูกอ่อนจั่งซี้เฮาก็ต้องให้ฟางประมาณจัก ประมาณ3พับ4 พับ4พับไอ้ที่ฟางอันน่ะ
ครับ ครับ
บาดพ่อแม่สาวมานี่ปุ๊บ เฮาต้องให้ประมาณตัวละ2พับตอนเย็นแค่นั้น
ครับ ตัวหนึ่งคือ
นอกจากอาหารเสริมไปคือยังหัวอาหารเข้าไปซอย
อ๋อมีหัวอาหารพร้อม
เท่านั้นครับ แม่นครับ
นะครับมีอาหารเสริมพร้อม
แม่นครับ
มีประเภทข้าวโพดสับหยังบ่
ข้าวโพดสับสั่งอยู่ครับเดี๋ยวนี้
สั่งอยู่
ครับผม
อ๋อคือตัวนั้นเอามาเสริม
แม่นเอามาเสริมเพราะว่าหญ้าสดมันเริ่ม
นะครับ
มันบ่ทันแล้วนะครับ
ตอนนี้พอปลูกหญ้าไว้ตอนนี้ทั้งหมดกี่ไร่พ่อ
ครับ ประมาณ1 2 3 3ไร่4ไร่ครับ
4 ไร่นะครับหญ้าสดประมาณ4
ครับผม
ไร่หยอกกันในนั่นสองแม่นั่น <laughs> โอ้ยลมบีหญ้าสด4
<laughs>
ไร่เพียงพอเนาะพ่อเนาะ
ครับ เพียงพอแต่ว่าเราหา เพราะว่าหนึ่งหญ้าสดเราบ่จำเป็นต้องให้หลายนะครับ
ครับ
เพราะว่าหญ้าสดนี่มันเฮ็ดให้หยังนั้น พยาธิพะหยังอีกหลายอย่างสู่พวก
อ๋อ
กินฟางแห้งฟางหยังบ่ได้
อ๋อคือคำว่าหญ้าสดนี่มันอาจสิมีไข่ของพยาธิ
แม่นครับ
หรือว่าไข่ของแมลงที่มันเป็นอันตรายกับงัวเฮา
แม่นครับมีส่วนหลายอีกนะ
มีส่วนหลายนะครับ
ครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าสด
ก็แสดงว่าการเลี้ยงงัวหรือบราห์มันบ่ว่าจะเป็นเลือดร้อยหรือว่าบราห์มันลูกผสมของพ่อนี่เน้นคือเน้นฟาง
ครับผม ฟางอย่างเดียว
กับอาหารข้น
ครับผม
อาหารข้นก็ให้ประมาณ ครั้งละ1 กิโล
ครับ
ต่อโต
ครับ
ครับเช้าแลงอยู่บ่พ่อ
แม่นเช้าแลง
เช้าแลง
ครับ
คือตอนนี้พ่อบ่ได้เน้นว่าเป็นงัวประกวดแม่นบ่
บ่ครับ
เป็นงัว
งัวเฮาเลี้ยงแบบต้นน้ำไปนะ
ต้นน้ำ ต้นงามก็เลยบ่ได้เสริมว่าต้องมีกล้ามเนื้อหม่องหันหม่องนี้แต่ว่ากล้ามเนื้อแต่ละโตนี่โอ้ยคัดสรรมามีแต่งามๆพี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนนำ
แม่นครับ <chuckles> เพราะว่างัว หนึ่งกินก็กินเวลา
ครับ
บ่ว่าเชิงว่าให้กินเบิดมื้อก็บ่ได้งัวบ่ได้นอนคือเก่า
ครับ ครับ
นี่มันกินได้เวลามามันก็บ่มีแนวกินก็นอน
ครับ
เพราะว่าเช้าเที่ยงแลงมันมีกำหนดของมันนะการกินของมัน
ครับ มีเช้ามีเที่ยงมีแลงคือคน
แม่นครับ
อัตราการกินก็ส่ำกันกับงัวทั่วไป
ทั่วไปครับผม
งัวทั่วไปแต่ว่าอัตราการแลกเนื้อเขาสิสูงนะครับเป็นงัวบราห์มัน
ครับ ครับมันเป็นงัวบราห์มันมันโดยมากมันสิเลี้ยงง่ายกว่างัวธรรมดาบ้านเฮาเดะ
พันธุ์แท้เนาะพ่อเนาะ แม่ที่ซนกับหมู่นี่แม่ท้องอยู่บ่นี่
ท้องครับนี่
อ๋อแม่ หรือว่าแม่ท้องเขาไปแล้ว
นี่แม่ท้องครับท้อง6 เดือนนี่
ท้อง6 เดือนแล้ว
ครับผม
หยอกกับหมู่แม่ วินนี่ก็ท้องอยู่ในคอกบ่ออกมา
ครับออกบ่ทันได้
จักเดือนแล้วอยู่ในท้องเพิ่น
ผมกะว่าได้45 มื้อผมก็สิเช็ก สิเซาแล้ว
อ๋อ
ผมบ่กล้าปล่อยออกมาเกิดว่ามันหลุดมันหยังมาสิลำบาก
ตอน อ๋อยังอ่อนอยู่
ครับ
ผสมพอยังไว้
V8 ครับ
V8
ครับผม
V8 ตัวใด
V8 มันเป็นงัว
จำบ่ได้คือกัน <laughs> V8 ตัวใด
อยู่ในใบ
ใบแต่ว่าใบก็หลอดอยู่นี่
ครับอยู่ใบ
อยู่นี่เนาะ
ครับอยู่นี่ล่ะ
ครับ งัวพอเพิ่นหลายพี่น้องต้องเข้าใจเพราะว่า
บ่ต้องเบิ่งซะก่อนนะแม่นใบ
จัก ต้องเบิ่งซะก่อนว่าเป็นใบหยังเนี่ยนะครับ
ครับผม
ด้วยความว่ามักการเลี้ยงงัวนะครับก็เลยพัฒนาจาก
ครับผม
งัวพื้นบ้านนะครับงัวไทยกลางบ้านเฮามาเป็นบราห์มันลูกผสมเนาะก่อนหน้านั้นเนาะ
ครับ ก็ลองเบิ่งว่ามันก็จั่ง ดูเลี้ยงง่ายกว่ากันแน่นะครับการเลี้ยงการหยังคือจั่งบ่ได้ลำบากคือ
ครับ
คันเปรียบเทียบกับหมูจีนบ้านเฮากับหมูขาวอะน่ะ
ครับ
ก็เลี้ยงคือกัน
ให้อาหารซ้ำกัน
ส่ำกัน <chuckles>
อารมณ์ของพ่อเพิ่นตอนนี้บ่าวจูนเข้าใจความหมายของเพิ่นคือว่า ให้อาหารซ้ำกันโอ้เอาเอาเอาแล้ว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  <laughs> โอ้ยเอาเอา <laughs> โอ้ยว่าเป็นมาสนามส้นงัว
หยอกกัน <laughs>
<laughs> ไงพี่น้อง โอ้ตาย ไอ้สุดยอด2คู่3คู่เห็นอย่างมาตัวน้อยๆเห็นนั่นตัวใหญ่เหรียญในบ้านนี่ อัตราการเลี้ยงเนื้อเพิ่นค่อนข้างดีกว่างัวทั่วไป
ครับผมแม่นแม่นครับ
นั่นหมายความว่าให้อาหารซ้ำกันในแต่ละมื้อระยะเวลาซ้ำกันงัวบราห์มันเลือดพันธุ์แท้บราห์มันเลือดร้อยนี่เพิ่นสิโตใหญ่กว่ากล้ามเนื้อเพิ่นสิดีกว่านี่คืออารมณ์ของพ่อคนเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเราเบิ่งเลี้ยงแล้วแล้วนี่
มันก็
มันแบบการกิริยาท่าทางของเนื้อของหยังมันคือจั่งเจริญไวกว่ากันนี่นะ
แม่นครับ
มันมีกล้ามมีหยังมีกล้ามเนื้อคือจั่งเลี้ยงธรรมดานี่ล่ะ
มันเป็นเพราะพันธุกรรมเป็นเพราะสายพันธุ์เพิ่นนะครับเพราะว่าบราห์มันพันธุ์แท้นี่คือเป็นงัวพันธุ์เนื้อนะครับเป็นงัวพันธุ์เนื้อ
แม่นครับครับผมครับครับแม่น มันเลี้ยงส่ำหนึ่งมันก็เป็นเนื้อเป็นหนังแล้วนะ
แม่นครับถ้าเป็นงัวบ้านเฮานี่คือ
อืม
บ่ค่อยอ้วน
แม่น
ย้อนมันว่าเอาอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> งัวขาวใส่กับหมูมึงเนี่ยโอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> นี่คือ หญ้า4 ไร่พ่อปลูกหยังไว้แน่หญ้า
ไอ้มีเดี๋ยวนี้จักรพรรดิ
นร
สิแม่นครับ
กจักรพรรดิบ่
แม่นครับจักรพรรดิอยู่
ครับ
3 ไร่ 4 ไร่ปลูกอยู่เดี๋ยวนี้ครับ
ครับปลูกใหม่
ก็ว่า เวลามาเล่นกับงัวยังบ่มีเลย
บ้านของเก่ามีหยังเนี่ยแพงโกลามีบ่
แพงโกลาก็มีนะครับก็
แพงโกลาเท่าใดปลูก
2 ไร่ครับ
ข้างหลังนี่แม่นบ่
ข้างหลังนี่ก็แม่นครับ
อันแปลงนั่นคือแพงโกลาแม่นบ่
แม่นครับ
ประมาณจักไร่พอนั่น3
2 ไร่ 3 ไร่ได้มั้งนี่
ประมาณ3 ไร่เนาะประมาณ3ไร่นะครับโอ้สุดยอดเลยพ่อเพิ่นปลูกไว้แล้วก็แปลงนี้ของพ่ออยู่บ่
ครับผมครับ แม่นครับ
ข้างๆ บ่ได้ปลูก
ปลูกแล้วครับปีที่แล้วมันพอดีช่วงน้ำมาขังพอดี
อ๋อเพิ่นเลย
ก็ถามว่าติดบ่ติดแล้วครับนี่
ครับปลูกหยังไว้เนี่ย
เพราะปีหน้ามันสิขยายไปแพงโกลานี่ครับ
ปลูกหยัง แพงโกลาบ่
แม่นครับ
อ๋อที่ขยาย
ผมสิขยายออกไปเรื่อยคือกันข้างใต้ก็สิขยายไปแม่นครับ
อ๋อขยายไปข้างหลังพี่ บ่เฮ็ดนาแล้ว
บ่ <laughs> เมื่อยเฮ็ดนาแล้ว
<laughs> ไม่เฮ็ดนาแล้วเลี้ยงงัวอย่างเดียว
ครับ
นะครับนี่คือ แนวความคิดนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ทุกโตเปิดราคา แต่ว่าช่วงนี้ท่านได้เปิด
เดี๋ยวนี้ บ่ทันได้เปิดครับผมก็จั่งใดมาผมก็
บ่ได้เปิด
สิเว้ากับบ่าวจูนอยู่ครับ <laughs> ครับครับครับ
ครับ บ่าวจูนสิขอจองเด้อ ถ้าเปิดสิเปิดราคาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ
ครับครับ
บ่าวจูนขอจอง
ครับ
เป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องนะครับ
<laughs>
สุดยอดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ
นี่ล่ะการกินแกก็มีแค่นี้ล่ะ
ครับ
น้ำหนักเบิ่งหน้ากล้ามเนื้อแกก็ส่ำนี่ล่ะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ถือว่าก็ให้กินปกตินะพ่อเนาะ
ครับผม
ถือว่าให้กินปกติแต่ว่ากล้ามเนื้อหายห่วงเลยนะครับโอ้สุดยอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนขออนุญาตรบกวนพ่อซ้ำนี้นะพ่อเนาะพ่อนะครับ
ปกติ ครับผมครับครับ
ค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้ให้เพิ่นเล่นสักข้าวนึงก็สิเอาเข้าคอกแล้ว
<laughs> ครับ
นะครับให้ออกมาสู่มือแม่นบ่พ่อให้มาตากแดดนี่
อาทิตย์หนึ่งครับออกทีหนึ่ง
อาทิตย์นึงออกทีนึงเพราะว่าช่วงนี้พ่อยากบ่มีเวลา
แม่นครับ แม่นครับผมก็คาปลูกหญ้าอยู่ครับ
ค่าปลูกหญ้าอยู่ก็เลยบ่ได้มีเวลามาให้เพิ่นนะครับเนาะ
<laughs> ปลูกหญ้ามันพื้นที่เรามันบ่อยู่กับที่เพราะว่าต้องไปปลูกอยู่หม้องมีน้ำ
อยู่ไกล อ๋อ
ผมไปปลูกอยู่บ้านหนองแคนครับ
อยู่ทางพุ่น
บ้านหนองแคนบ้านแย้ครับ น้ำทางพู้นมี
อยู่ห่างจากนี่หลายกิโล
ครับ เวลาก็เลยบ่มีมาเล่นกับงัวกับหยังนะ
ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาอ๋อ ครับก็ถือว่าอาทิตย์ละเทื่อให้เพิ่นยืดเส้นยืดสายให้เพิ่นได้เล่นกันนะครับ
ครับครับ <chuckles>
ถือว่าเป็นความรู้ให้พี่ให้น้องเกษตรกรบ่ว่าสิเลี้ยงงัวบราห์มันพันธุ์แท้เลือดร้อยหรือว่าลูกผสมหรือว่างัวไทยกลางทั่วไปสิ่งสำคัญคือแหล่งอาหารเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆครับ
ฟางต้องมีแน่นอน
ฟางนี่ก็คือตุนไว้เลยครับ
ตุนไปเลยนะครับ
ครับ มีฟางแล้ว
อัตราคือ1ประมาณ1โต นะครับถ้างัวใหญ่ก็ประมาณ1โตต่อ1ก้อนต่อมื้อ
แม่นครับแม่น
แม่นบ่ นั่นคืออัตราของเพิ่นนะครับส่วน
อยากให้ดีก็คือนี่ล่ะ
ครับ
คันเลยนั้นไปมันก็บ่ไหวเพราะว่ามันส่วนหลาย
ครับ
อยากให้ดีก็ เน้นอาหารแห้งอะหลายกว่า
อันนี้อาหารแห้ง
ครับผม
ส่วนอาหารเสริมคือหญ้าสดอาหารเสริมนะครับมื้อละประมาณ2กิโล3กิโลแล้วแต่นะครับให้งัวเฮานะครับอู้สุดยอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนก็ขอบคุณ
คือหญ้าสดนี่ครับ เสริมไปครับ ก็แล้วแต่ครับ ครับผม
พ่อพรเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมา
ครับครับครับ
บ่นัวหัวมวล
ครับ <laughs> ครับครับ
หาสาระความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ ที่สำคัญคือมาเบิ่งงัวงามพ่อเพิ่นนั่นล่ะ
<chuckles>
<laughs> สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามพ่อเพิ่นนะครับเป็นบราห์มันพันธุ์แท้นะครับนำเข้าทุกตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าที่บ่าวจูนเบิ่งนี่คือเป็นสายพันธุ์นำเข้านะครับ น่าสิเป็นอเมริกาพร้อมนะครับ
ครับผมมาจากอเมริกา
ถือว่าสุดยอดพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมาชมมายามก็สามารถ
ครับผม
มาได้นะพ่อเนาะหรือสิโทรมา
แม่นครับมาได้เลยครับต้อนรับเสมอครับ
ครับหรือสิโทรมาสอบถามวิธีการเลี้ยงหรือว่าอยากมาเยี่ยมมาชมก็สามารถโทรมาได้นะพ่อเนาะ
อา ครับครับครับ
เบอร์หยังคือพ่อเบอร์โทรพ่อ
090
ครับ
305 9951ครับ
ครับพ่อพรนะครับพิกัดบ้านเป้าตำบลเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
อยู่บ้านซุมื้อ
แม่นครับอยู่เสมอ
อยู่บ้านซุมื้อนะครับ
ครับผม
พิกัดเพิ่นถามมาบ้านเป้ากะนำหาวัดให้พ่อพี่น้องนี่ <laughs> อยู่หลังวัดนะครับง่ายๆครับวัดบ้านเป้าพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากมาเยี่ยมมาชมมายามนะครับมาถามัข่าวมาเบิ่งงัวงามๆบราห์มันพันธุ์แท้บราห์มันเลือดร้อยอยู่นี่สามารถมาได้ยินดีต้อนรับนะพ่อเนาะ
<laughs> คร บ ครับครับยินดีต้อนรับครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ต้องขอบคุณพ่อพรเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับ
ครับผม ครับ
และก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับครับ